Audio Jungle. Audio Jungle.
นะครับในเลขสองนี้นะฮะทาง ประธานสโมสรนะผู้บริหารก็ได้เสริมตัวผู้เล่นนะครับที่ที่เราต้องการในตำแหน่ง ต่างๆนะตอนนี้ก็ร่วมซ้อมในทีมแล้วนะครับผมว่า มันเป็นสิ่งที่ที่ ท้าทายสำหรับทีมด้วยนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นที่มาใหม่เนี่ยนะทุกคนก็ก็ก็มีชื่อนะครับแล้วก็แฟนแฟนบอลที่ติดตามนะผมว่าก็เป็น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 ถือถือเป็นเรื่องดีนะฮะที่ว่าเราขอประธานสโมสรและประธานนะฮะ จัดให้นะครับแล้วนี่เลขสองนี่สนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ความพร้อมของทีม นะกลับมาจาก หลังจากน้ำท่วมนครนะฮะก็ต้องขอแสดงความ เสียใจและก็เป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่านด้วยนะครับที่ ได้รับผลกระทบนะครับพวกเรานะฮะทางทีมฟุตบอลนะก็ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับชาวนครศรีธรรมราชนะสำหรับน้ำท่วมนะฮะหลังจาก กลับมาจาก หลังน้ำท่วมนะฮะเราก็ซ้อม กันมาเกือบอาทิตย์แล้วนะที่จะไปเยือนปัตตานีนะความพร้อม ตัวผู้เล่นนะครับผมว่าก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเหลือเช็คอาการบาดเจ็บบางคนแล้วก็อย่างฟิลิปเองนะที่มาเพิ่งมาจากตรังก็โดนไปสีเหลือง นะต้องเกมนี้แมตช์แรกก็ยังไม่ได้ ลงไปโชว์ฝีเท้านะฮะแต่ผมว่าตัวแทน ตัวอื่นนะที่ทดแทนผมว่าก็ ก็ทำหน้าที่ดีที่สุดอะฮะแล้วก็อย่างที่เล็กแรกนะฮะน้องๆนะในทีมเรา นะครับก็ทำงานได้ดีนะฮะทีนี้เลขสองนะเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วนะว่าเราสามารถขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ไหมอันนี้ก็ต้อง นักนักเตะเองนะต้องทำงานเต็มที่ นะครับก็เชิญชวนแฟนบอลชาวนครศรีธรรมราชนะครับถ้าไม่ได้ไปชมที่สนามก็ส่งกำลังใจไปเชียร์ของของเพจสโมสรนะพวกเรานะ จะทำงานให้ดีที่สุดนะแล้วก็เพื่อแฟนบอลชาวนครศรีธรรมราชครับ